สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในวันมาฆบูชาค่ะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ภารกิจนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะโดยเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ นอทมหาศาลาประชาชนนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้พบหารือกับนายหลี่เฉียงค่ะนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าตลอดความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะไทยกับจีนได้ร่วมมือสนับสนุนเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะทั้งสองประเทศยังได้ร่วมกันจัดตั้งกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างการพัฒนาในภูมิภาคค่ะจนปัจจุบันความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นตามลำดับนะคะทำให้จีนเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยต่อเนื่อง สิบสอง ปีค่ะและเป็นนักลงทุนลำดับต้นของไทยนะคะและมูลค่าการค้าจนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นร้อยละเก้านะคะแล้วก็มีนักลงทุนจีนเนี่ยมาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทในช่วง เก้า เดือนรวมทั้งการยกเว้นวีซ่าระหว่างกันด้วยนะคะนายกยังกล่าวอีกว่าเศรษฐกิจของทุกประเทศในโลกวันนี้เนี่ยมีความเกี่ยวพันกันจนแยกกันไม่ออกนะคะไทยกับจีนก็ยิ่งต้องประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดค่ะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในอนาคตโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็มุ่งมองไปข้างหน้าและจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยมีกินมีใช้มีความปลอดภัยมีความพร้อมรับมือกับอนาคตนะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและมีทัศนคติที่ดีต่อกันค่ะซึ่งได้มีการหารือกับทางประธานาธิบดีเช่นกันนะคะทั้งสองฝ่ายก็ยังได้หารือในประเด็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันดังนี้นะคะโดยไทยเนี่ยมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือนะคะในโครงการสำคัญค่ะให้บรรลุผลสำเร็จในปีนี้โดยเฉพาะการอนุมัติโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่สองค่ะซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสปป.ลาวและจีนได้และการรับแพนด้ายักษ์คู่ใหม่จากจีนค่ะในฐานะทูตสันถวไมตรีนะคะความร่วมมือเพื่อประชาชนมีกินมีใช้นะทั้งสองฝ่ายก็พร้อมที่จะเดินหน้าความร่วมมือโดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจนะคะอาทิความร่วมมือเรื่องของการปฏิรูปอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะแล้วก็การส่งเสริมความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานค่ะโดยไทยมีนโยบายสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ที่จะให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของจีนค่ะจึงเชื่อว่าจะนำไปสู่การเจริญเติบโตร่วมกันของสองประเทศและภูมิภาคดังนี้นะคะด้านของการค้าค่ะ นายกเห็นว่าควรที่จะใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ นะคะซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะยกระดับความตกลงให้ทันสมัยและหวังว่าจะสามารถลงนามได้ภายในปีนี้ค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันโดยยินดีที่หน่วยงานทั้งสองฝ่ายจะมีการลงนามความตกลงหลายฉบับนะคะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้าแล้วก็การเปิดตลาดนะคะในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังมีการย้ำนะคะว่าไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรการนะคะกำกับดูแลนะคะมาตรฐานดูแลคุณภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของสินค้าอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรและอาหารค่ะทั้งสินค้าทุเรียนนะคะและน้ำเชื่อมซึ่งรัฐบาลเนี่ยได้มีการสั่งการยกระดับการควบคุมแล้วก็กำกับดูแลแล้วนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยจะได้รับสินค้าไทยที่มีคุณภาพสูงค่ะเพื่อที่ประชาชนจะได้มีความปลอดภัยนั่นเองนะคะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ รัฐบาลไทยเองให้ความสำคัญสูงสุดนะคะโดยไทยเนี่ย พร้อมที่จะร่วมมือกับจีนค่ะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะคะทั้งในเรื่องของระดับทวิภาคีแล้วก็ผ่านกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างนะคะในการที่จะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเด็ดขาดจริงจังค่ะพร้อมขอความร่วมมือจากจีนในการสกัดกั้นและเตือนภัยเหยื่อตั้งแต่ต้นทางนะคะรวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเทศไทยในบรรดาชาวจีนด้วยนะคะส่วนความร่วมมือเพื่อประชาชนมีความพร้อมรับกับอนาคตค่ะไทยและจีนก็มีการเห็นพ้องกันว่าประชาชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศนะคะและความสัมพันธ์จึงควรที่จะเร่งส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะให้มีความพร้อมต่ออนาคตซึ่งไทยเองพร้อมที่จะส่งเสริมนะคะการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์กับจีนค่ะในโอกาสที่ครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์นะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวเสนอให้ทั้งสองฝ่ายนะกระชับความร่วมมือในระดับประชาชนให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นโดยเพิ่มจำนวนพี่เมืองน้องนะคะระหว่างกันให้เป็น ห้าสิบ คู่ในปีนี้นะคะรวมถึงไทยเองค่ะยังมีแผนที่จะจัดทำสแตมป์ที่ระลึกในอนาคตด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมณสนามแข่งกีฬาฮาบินไอซ์ฮอกกี้อารีนาค่ะนครฮาบินสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวในการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ชายนะคะระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนค่ะโดยเผยว่าทีมชาติไทยกำลังใจดีค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีนักกีฬามาเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่ เก้า จำนวนมากกว่า แปดสิบ คนนะรวมถึงรู้สึกภูมิใจในนักกีฬาทุกคนนะที่มาเข้าร่วมแล้วก็ช่วยเผยแพร่ ความมีน้ำใจนักกีฬาค่ะ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกนั่นเองนะคะพร้อมทั้งชื่นชมจีนนะคะที่จัดมหกรรมกีฬาครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีในภูมิภาคนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเพิ่มเติมว่านักกีฬาเนี่ยมีกำลังใจดีค่ะ แล้วก็การแข่งขันก็สนุกสนาน ซึ่งตนเนี่ยได้ให้กำลังใจไปเต็มที่ แต่ว่าเสียดายที่กองเชียร์ของไทยเนี่ยแอบน้อยไปสักนิดหนึ่งก็เท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
Another interesting story about local Thai wisdom is the story of Thai fabric that has shown great development in creative designs while maintaining the meticulous uniqueness to Thailand that is ready to be displayed to the world. If you're ready to experience it, follow me. Lai Yang are typically worn by people who receive royal gifts and titles. And back in the days, Ayutthaya and early Rattanakosin days, people would wear these. What is wrapped around my waist is the Prawa silk, and it's completely handmade from silk, resembling the culture and tradition of the Phu Thai people. Originating from the northeastern region of Thailand, or otherwise known as Isan, is very popular amongst Thai designer, and fun fact, it's also earned international recognition. The identity of Northern Thai fabric resembles the elements of the people who lived in, up in the northern region of Thailand. Their clothes were specifically designed to be easily worn as contemporary fashion. Now we're going down south to the southern fashion known as Talung Ku Kwan pattern. These brightly vibrant colors represent happiness and joy.
Thailand has entered the world of fashion with limitless designs with well more over than ten thousand local weaving patterns. Each pattern contains the story and historic origins of it throughout the country that are still waiting for you to discover. Explore the new shade of Thailand. Welcome to Thailand! Explore the newest shade of Thailand for yourself. Welcome to Thailand.
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เนื่องจากว่าใกล้กับเทศกาลวันแห่งความรักค่ะคุณผู้ชมนายคารมพลพองกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าเนื่องในเทศกาลวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะคะในการส่งเสริมให้วัยรุ่นและเยาวชนนะคะตระหนักถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะแล้วก็ให้ความสำคัญในการเข้าถึงบริการสุขภาพทางเพศที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการดูแลรักษา เอช ไอ วี ค่ะแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายก็ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์นะคะประชาสัมพันธ์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมให้วัยรุ่นและเยาวชนรักอย่างปลอดภัยนะคะมีทางเลือกที่ออกแบบได้ด้วยบริการที่เป็นมิตรนะคะภายใต้แนวคิดรักเลือกได้ค่ะ Youth Choice for Safe Sex ค่ะซึ่งกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Protect Me Protect You นะคะป้องกันฉันปกป้องเธอค่ะประชาชนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงอุปกรณ์สำหรับป้องกัน เอช ไอ วี แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อาทิแจกถุงยางอนามัยฟรีนะคะผ่านหน่วยบริการสาธารณสุขนะคะแล้วก็หน่วยการสุขภาพทั้งรัฐและภาคประชาสังคมทั่วประเทศนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะในเมนูกระเป๋าสุขภาพค่ะเลือกสิทธิสุขภาพดี ป้องกันโรคหมวดถุงยางอนามัยนะคะแล้วก็เลือกหน่วยบริการใกล้บ้านซึ่งจะมีให้เลือกทั้งโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุขคลินิกร้านขายยานะคะจากนั้นก็ให้มีการกดจองสิทธิ์ค่ะแล้วก็ไปรับถุงยางอนามัยตามวันและเวลาที่จองสิทธิ์ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ให้บริการยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ฟรีทุกสิทธิ์นะคะป้องกันก่อนและหลังการสัมผัสเชื้อ เอช ไอ วี ที่โรงพยาบาลของรัฐและหน่วยบริการสุขภาพนะคะสองให้คำปรึกษาค่ะเหมือนมีบัดดี้คู่ใจนะอาทิบริการให้คำปรึกษาเพื่อที่จะส่งเสริมการตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี นะคะด้วยเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาและสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลชุดความรู้และประเมินความเสี่ยงในเรื่องของ เอช ไอ วี แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ห้า สี่เก้า วี เอช เจ ที ที ค่ะ บริการให้คำปรึกษาในเรื่องของการท้องไม่พร้อม การคุมกำเนิดนะคะจากสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยพร้อมทั้งให้ข้อมูลด้านสิทธิต่างๆที่เป็นประโยชน์กับวัยรุ่นและเยาวชนนะสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิในการเข้ารับบริการด้านการคุมกำเนิดนะคะค้นหาสถานบริการที่ให้บริการคุมกำเนิดนะคะมีระบบบันทึกประจำเดือนค่ะช่วยเช็คการมาของรอบเดือนแล้วก็มีบริการสายด่วน หนึ่งหกหกสาม แล้วก็แชทบอทนะคะตอบคำถามผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ค่ะได้ที่ แอท teen underscore club นะคะในกรณีวางแผนการตั้งครรภ์นะคะแนะนำให้ฝากครรภ์โดยเร็วเพื่อที่จะรับบริการตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี ซิฟิลิส แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ บี ค่ะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทราบสถานะของการติดเชื้อของแม่นะคะหากว่าแม่ติดเชื้อเนี่ยก็จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของลูกที่จะได้รับเชื้อจากแม่นะคะเป็นการป้องกันการถ่ายทอดเชื้อจากแม่ไปสู่ลูกนั่นเองนะคะสามค่ะบริการตรวจเร็วอย่างเป็นมิตรค่ะแล้วก็ตรวจง่ายได้ด้วยตัวเองนะคะอาทิเรื่องของการตรวจ เอช ไอ วี ฟรีปีละสองครั้งค่ะที่โรงพยาบาลภายใต้หลักประกันแห่งชาติทั่วประเทศหรือจะเป็นการตรวจด้วยตนเองนะโดยขอรับชุดตรวจนะคะการหาการติดเชื้อด้วยตนเองฟรีนะคะบริการตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี และซิฟิลิสด้วยชุดตรวจทราบผลเร็วนะคะตรวจฟรีสำหรับเยาวชนนะคะอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีโดยผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตผู้ปกครองในพื้นที่ เก้า จังหวัดนะคะได้แก่เชียงรายนะคะพะเยานะคะพิษณุโลก ปทุมธานี มหาสารคามนะนครราชสีมา อุบลราชธานี นครศรีธรรมราช และสงขลานะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง เจ็ด ค่ะ แล้วก็สี่ก็คือการรักษาได้นะคะเข้าถึงทุกสิทธิ์ เอช ไอ วี รักษาฟรีทุกสิทธิ์นะคะด้วยยาต้าน เอช ไอ วี แบบรวมเม็ดนั่นเองนะคะในวันเดียววันเดียวกันที่ทราบผลการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโดยเร็วที่สุดนะคะที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษาค่ะให้บริการที่เป็นมิตรสะดวกรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์วัยรุ่นและเยาวชนด้วยนะคะทั้งนี้กรมควบคุมโรคก็จะมีการรายงานสถานการณ์นะคะเรื่องเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะยังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่รุนแรงในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีที่มีแนวโน้มการเกิดโรคสูงอย่างเห็นได้ชัดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาได้อย่างเช่นโรคซิฟิลิสเนี่ยคุณผู้ชมมีอัตราป่วยเพิ่มจาก สอง สองเจ็ดจุดเก้า ต่อแสนประชากรนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นประมาณ สาม เท่านะคะส่วนโรคหนองในนะคะยังคงมีอัตราป่วยสูงที่ แปดสิบหกจุดเจ็ด ต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจากข้อมูลสถานการณ์การติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานครนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมด หนึ่งหมื่น แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ หรืออัตราป่วยเพิ่มจาก สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เป็น เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด ต่อแสนประชากรนะคะ ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ต่อแสนประชากรค่ะ โดยโรคที่พบมากที่สุดก็คือโรคซิฟิลิส สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ ตามมาด้วยโรคหนองใน หูดหงอนไก่ หนองในเทียม และเริมตามลำดับนะคะ ขณะเดียวกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า คน ซึ่งอยู่ในกลุ่มเยาวชนนะคะ อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะ โดยนายคารมนะคะ กล่าวว่ารัฐบาลเองมุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างสะดวก แล้วก็ทั่วถึงนะคะ จากสถานการณ์การเพิ่มสูงขึ้นของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ปลอดภัยนะคะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการตระหนักรู้ในกลุ่มของเยาวชนนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ ให้บริการจากภาครัฐเองนะคะ แล้วก็รณรงค์เรื่องของการใช้ถุงยางอนามัย รวมถึงเผยแพร่แนวทางทางการดูแลสุขภาพทางเพศที่ถูกต้องนะคะ โดยประชาชนเนี่ยสามารถที่จะติดตามข่าวสารนะคะ ความรู้เพิ่มเติมและกิจกรรมต่างๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ได้ที่เว็บไซต์เว็บไซต์นะคะกองโรคเอดส์ค่ะ แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
พลิกฟื้นอ่าวไทยสู่ความยั่งยืน สร้างโอกาสในการพัฒนาภาคใต้ การท่องเที่ยว การค้า การลงทุน หนุนภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ สร้างเครือข่ายการสื่อสารและพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ร่วมใจชูอัตลักษณ์เสน่ห์สงขลา ต้อนรับการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ติดตามความเคลื่อนไหว ข่าวสารครม.สัญจรสงขลา ผ่านสื่อกรมประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง
ค่ะกลับมากับรายการ เอ็น บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคุณผู้ชมมาที่อีกหนึ่งข่าวดีของการท่องเที่ยวบ้านเรานะคะนางสาวสถิการวัฒนจันทร์นะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าสำนักงานนะคะคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะคะได้มีการอนุมัติคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนค่ะโครงการสร้างแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะคะอย่าง Jurassic World The Experience ค่ะของบริษัท Asset World Attraction and Retail จำกัดในเครือของบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ดับเบิลยู ซี ค่ะผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของไทยนะคะมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทบนพื้นที่ สี่พัน ตารางเมตรค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการ เอเชียที The Riverfront Destination นะคะ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ โดยบริษัทจะพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวนะคะ ให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่สร้างศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวแล้วก็ความบันเทิงระดับโลกนะคะ โดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของไทย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Jurassic World นะคะ จาก Universal Pictures แล้วก็ Amblin Entertainment ค่ะ มีการใช้เทคโนโลยีนะคะ แล้วก็นวัตกรรมในการสร้างไดโนเสาร์นะคะ Animatronic ที่มีการเคลื่อนไหวเสมือนจริงค่ะ โดยใช้นวัตกรรมการออกแบบ สาม มิตินะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ควบคุมการเคลื่อนไหวค่ะ เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ที่สมจริงมากที่สุดนะคะ ซึ่งจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะแฟนคลับของคนที่รักไดโนเสาร์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีอยู่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ โดยโครงการนี้นะคะถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ความบันเทิงในรูปแบบ Immersive ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นแห่งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ โดยนางสาวสถิการนะคะ กล่าวว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยค่ะ ในการที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทย โดยปีที่ผ่านมานะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า สามสิบห้า ล้านคนค่ะ แล้วก็สร้างรายได้เข้าประเทศนะคะกว่า หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาทนะคะ ในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับของการท่องเที่ยวของภูมิภาค เราจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวให้พร้อมนะคะ ทั้งในด้านของบุคลากรคุณภาพของบริการ โครงสร้างพื้นฐานในด้านของดิจิทัลนะคะ การจัดกิจกรรมนานาชาติหรืออีเวนต์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ รวมถึงการสร้างแหล่งท่องเที่ยวนะคะแบบ man-made ค่ะ ที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศด้วยนะคะ และก็อีกหนึ่งข่าวที่สร้างความฮือฮาสำหรับวงการบันเทิงในบ้านเราค่ะคุณผู้ชม เมื่อมีการเผยรายละเอียดเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโตเกียวฮอลิเดย์ค่ะ ที่กำลังจะออกอากาศนะคะ ทางทีวีโตเกียวนะ นำแสดงโดยพระเอกชื่อดังชาวไทยอย่างกลัฟคณาวุฒินะคะ ไตรพิพัฒนพงศ์ค่ะ ประกบกับนางเอกชาวญี่ปุ่นนางทาคิโมโตะมิโอริค่ะ มีแผนออกอากาศในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ เห็นว่าเรื่องราวซีรีส์เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับโรมันฮอลิเดย์ค่ะ เป็นเรื่องราวของนักแสดงชาวไทยอย่างอาทิตย์นะ ที่ชีวิตวุ่นวายอยู่กับการทำงานมากเสียจนเกือบจะสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างไป เธอเขาก็ได้มาพบรักกับสาวชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของกัฟในซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันนะคะ ที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ร่วมงานกับพระเอกชาวไทยนะ ส่วนนางเอกอย่างคุณทาคิโมโตะนะคะก็จะรับบทเป็นอิชิดะซากุระโกะค่ะลูกสาวคนเดียวของโทคิวะนะคะทายาทร้านขนมชื่อดังในตำนานที่ต้องดูแลร้านแทนคุณพ่อที่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ากระดูกหักนะคะเธอก็ได้พบกับอาทิตย์แล้วก็ตกหลุมรักเขานั่นเองนะโดยกลัฟคณาวุฒิเนี่ยเผยความประทับใจเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ว่าตอนที่ได้รับการติดต่อมาเนี่ยผมเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเรื่องนี้ผมรับบทเป็นอาทิตย์ character ก็เป็นนักแสดงจากประเทศไทยที่ต้องการที่จะหลบหนีความวุ่นวายไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นจนได้พบกับใครสักคนที่เข้าใจเราซึ่งกลัฟเองก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับบทมากนะคะเพราะว่าบทนักแสดงเนี่ยมันใกล้ตัวเขามากแต่ที่กังวลก็คือเป็นเรื่องของภาษานั่นแหละนะคะซึ่งเขาประมาณเอาไว้ว่าเรื่องนี้จะใช้ภาษาญี่ปุ่นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภาษาอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษาไทยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ส่วนคุณทาคิโมโตะก็บอกว่าเรื่องราวของโรมันเนี่ยเรื่องนี้นะคะก็คือเหมือนจะคล้ายๆกับโรมันฮอลิเดย์นะคะแต่ว่าย้อนกลับไปที่โตเกียวซึ่งฉันสนุกกับการอ่านบทมากๆเพราะว่าไม่ได้มีแค่เรื่องราวความรักในเชิงหนุ่มสาวเท่านั้นแต่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ลูกรวมถึงมิตรภาพแล้วก็ความสุขในการช่วยเหลือผู้อื่นในการทำงานด้วยเป็นเรื่องราวที่ทำให้นึกถึงรากเหง้าของตัวเองด้วยตัวบทของซากุระเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองและฉันก็ตั้งตารอที่จะเห็นว่าซากุระโกะจะมองโลกตัวเองต่างไปจากเดิมอย่างไรหลังจากที่ได้พบอาทิตย์นะรวมทั้งตั้งตารอที่จะได้เล่นบทนี้ฉันเองก็เพิ่งได้พบกับกัฟซังนะคะแล้วก็ได้เห็นด้านที่ใจดีสุภาพบุรุษและมีเสน่ห์ของเขาในระหว่างการอ่านบทเขาทำงานหนักในการเขียนบทภาษาญี่ปุ่นและฉันชื่นชมทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของเขาในการที่จะเข้าใจแล้วก็ขยายความบทเราอยากจะสร้างละครเรื่องนี้ด้วยกันและความรักเพื่อให้มันด้วยความรักเพื่อให้กลายเป็นผลงานชิ้นเอกเหนือกาลเวลาดังเช่นโรมันฮอลิเดย์นะคะอย่างไรก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มกัฟกันได้นะคะกับผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องแรกเรื่องโตเกียวฮอลิเดย์ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ได้มงของนากามูระไม่ตรงกรอบครับ
ใครส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ย นี่มันเว็บพนันออนไลน์นี่หว่า กดเข้าไปดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ติดหนี้พนันออนไลน์ชีวิตดับสูญติดพนันหนัก
เฮ้ยไม่นะ นี่มันอะไรกัน ทำไมทำไม
จนหมดตัว ชีวิตพังเพราะพนันออนไลน์
ชีวิตมันเป็นแบบนี้ไม่ ไม่นะ เฮ้ย ไม่กดเข้าไปดีกว่า
มีสติรู้เท่าทันสื่อ ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าใกล้กับวันวาเลนไทน์ค่ะวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนกุหลาบแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่สวยงามมากๆแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก นะ สวนแห่งนี้นะคะอยู่ที่อังกฤษค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าสวนพฤกษศาสตร์นะแห่งชาติคิว ซึ่งสวนแห่งนี้เดิมคือสวนที่อยู่ในพระราชวังอังกฤษนะสวนคิวออกแบบโดยวิลเลียมเนสฟิลด์ค่ะ สถาปนิกชื่อดังในช่วงประมาณปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ โดยเขาได้มีการออกแบบทั้งเรื่องของภูมิทัศน์ อาคารต่างๆ แล้วก็คอลเลกชันพันธุ์พืชที่ผสมผสานกันค่ะ ซึ่งต่อมานะคะแนวคิดสวนภูมิทัศน์แบบอังกฤษในศตวรรษที่ สิบแปด นะคะก็ถูกนำมาใช้ในยุโรป แล้วก็มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากกิจกรรมทางพฤกษศาสตร์เนี่ยมีมากขึ้นนะคุณผู้ชมจึงต้องมีเรือนกระจกนะคะโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่สองหลังด้วยกันนะนั่นก็คือ Palm House และก็ Temperance House ค่ะ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของเรือนกระจกทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะสวนคิวนะคะเริ่มปลูกกุหลาบครั้งแรกค่ะในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะคะนับแต่นั้นเป็นต้นมานะสวนแห่งนี้ก็มีแปลงกุหลาบมากกว่า ห้าสิบ แปลงด้วยกันค่ะ รวมถึงกุหลาบสายพันธุ์ดั้งเดิม แล้วก็พันธุ์ผสมอีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สายพันธุ์นะคะโดยการปลูกเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมีการไล่เฉดสีนะคะตั้งแต่ด้านของทิศตะวันตกของสวน ตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้มนะเพื่อที่จะสร้างฉากหลังที่สวยงามให้กับเรือนกระจกที่เป็นสัญลักษณ์ของสวนคิวนะต้องบอกว่ากุหลาบหลายๆชนิดที่สวนคิวเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้นนะคะแต่พวกมันเนี่ยยังมีกลิ่นหอมมากๆอีกด้วยนะคะเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้มาเยือนนะคะโดยในช่วงฤดูหนาวของปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สวนกุหลาบแห่งนี้ค่ะก็ได้รับการออกแบบใหม่นะคะเป็นระยะเวลากว่า สี่ เดือนเลยทีเดียวนะคะโดยนักจัดสวนเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนดินค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แล้วก็ทำการปลูกกุหลาบพุ่มสมัยใหม่นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะกุหลาบที่นี่ก็จะเป็นกุหลาบอังกฤษนะคะซึ่งปลูกโดยคุณเดวิดออสตินนะคะซึ่งหลายๆคนที่ชอบกุหลาบเนี่ยน่าจะรู้จักคุณเดวิดออสตินกันอยู่แล้วนะคะซึ่งซึ่งเขาเป็นผู้เพาะพันธุ์กุหลาบของโลกนั่นเองนะแล้วก็มีการตัดดอกที่เหี่ยวเฉานะคะแล้วก็รดน้ำกุหลาบอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเขาบอกว่าการที่เรารดน้ำกุหลาบอย่างสม่ำเสมอนะคะจะเป็นกุญแจสำคัญค่ะเพื่อทำให้กุหลาบนั้นมีการออกดอกอย่างงดงามค่ะซึ่งนอกจากการรดน้ำแล้วนะคะดอกกุหลาบก็ยังชอบรับปุ๋ยด้วยนะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะที่สวนคิวก็จะมีการโรยปุ๋ยนะคะแล้วก็คลุมดินด้วยวัสดุอินทรีย์ค่ะนอกจากความหลากหลายของพันธุ์กุหลาบแล้วนะคะคุณผู้ชมนักวิทยาศาสตร์และนักจัดสวนที่คิวเนี่ยยังได้มีการร่วมมือกันศึกษาความหลากหลายของกลิ่นกุหลาบด้วยนะคะโดยการดูลักษณะของเคมีของกลิ่นกุหลาบนะโดยการคัดเลือกสายพันธุ์กุหลาบสวนสมัยใหม่ สิบ สี่ สายพันธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของกลิ่นหอมแบบเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะมาทำการศึกษาในเรื่องของน้ำหอมค่ะ โดยน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ได้รับความนิยมสูงสุดชนิดหนึ่งของที่นี่นะคะ ก็คือกุหลาบพันธุ์ Lady Emma Hamilton ค่ะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างกลิ่นองุ่นนะคะ แล้วก็มะม่วงสุกค่ะคุณผู้ชม โดยจากการศึกษานะคะ Lady Emma Hamilton เนี่ยจะมีเอสเทอร์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นสารประกอบที่ทำให้มีกลิ่นผลไม้ค่ะ อย่างเช่น ผลไม้ตระกูลส้ม แล้วก็ผลไม้เมืองร้อนต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีโมโนเทอร์ฟีนอลจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบหลักนะคะ ชนิดเดียวกับองุ่นแล้วก็มะม่วงด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่ากลิ่นหอมของที่นี่เนี่ย ต้องบอกว่ากุหลาบนี่กลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสวนคิวถามว่าดูไกลไหมไปยากไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆสวนคิวเนี่ยไปไม่ยากนะคะคุณผู้ชมอยู่ไม่ห่างจากลอนดอนมากนะคะ เขาบอกว่านั่งจากตัวกลางของกรุงลอนดอนเนี่ยไปประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองจะไปรถไฟฟ้าก็ได้หรือจะไปรถประจำทางก็ได้นะ แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ